สวัสดีตอนบ่ายที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์นะมาตำแหน่งลูกชิ้นยืนกินนะฮะ ที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์นะมีอยู่10กว่าร้านนะฮะ เอาให้ดูราคาว่าราคาเท่าไหร่อ๋อ11ร้านนะฮะ มีราคาชุดเล็ก60ชุดกลาง100ชุดใหญ่150นะครับผมนะฮะ อันนี้ร้านที่1นะถ้าเป็นไม้ก็ไม้ละ5บาท6ไม้20บาทนะครับผม ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะฮะโอ้มีถ้วยรางวัลเพียบเลย นะครับผมนะ แชมป์ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะครับผมโอ้ยมีการโชว์ลิซ่าด้วยนะลิซ่านะครับผม นะคนนี้ลิซ่าใช่ไหม <laughs> นะครับผมนะ ก็ราคาก็เท่ากันทุกร้านนะฮะใครชอบร้านไหนก็ นะ มายืนกินนะลูกชิ้นยืนกินหน้าสถานีรถไฟบุรีรัมย์นะฮะ ก็เป็นเทรนด์นะฮะลิซ่ามาช่วยโฆษณาให้แล้วนะ วันนี้ก็ตามรอยลิซ่ามากินกับเขาด้วยครับผมสวัสดีครับผม